เนี่ยโคตรสมจริงเนี่ย โหหัวสตีฟ นี่หยิบหัวสตีฟขึ้นมาเป็นไงนี่ แต่มันก็เหมือนเดิมมัน เนี่ย มันจะกองเป็นพื้นเลยเหมือนทิ้ง item มันจะได้ไม่ลอยแบบนั้นละ นี่ มันจะเหมือนแบบวางพื้น อันเนี้ยโคตรสมจริงเลย add-on นี้โคตรชอบเลย ของดีเลย แต่ว่าต่อไป ลองถังน้ำแล้วก็ เครื่องเล่นดนตรี กล่องเครื่องเล่นดนตรีเนี่ย นี่ดูโคตรสม จะเข้าตัวกูทำไมวะ ของเข้าตัว ยาอยู่ข้างล่างนี้ไว้ เนี่ยก็จะประมาณนี้ เนี่ยโคตรสมจริงเลย แบบ พอเดินเข้าไปใกล้ของไม่เข้าตัวแล้ว อยากเล่น add-on นี้ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลย ไม่ใช่ใต้คลิปใต้เม้นต์ กดดูที่คอมเมนต์ลิงก์ดาวน์โหลดนี้ add-on นี้โคตรน่าเล่นเลย น่าเล่นจริง มีอันไหนต่อไปบ้าง เนี่ยโคตร โคตรดี สมจริงสุดๆ add-on เพิ่มเล่น ช่วงนี้ไม่มีอะไรคลิปอะไรทำเลยอยาก หา add-on เล่น ไม่ใช่สาย add-on นะ แต่ชอบเล่น add-on มันไม่ค่อยสนุกแต่ว่าอยากเล่น เดี๋ยวนี้ นี่เลย โคตรว้าว นี่มันสมจริงเลย โอ้โหแต่อย่าเข้าใกล้มากเดี๋ยวมันเข้าเดี๋ยวของ